ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
อ้าว
อันนี้ก็คือเปิดมาคือไม่
อ้าวไอ้เหี้ยตัวอ้าวไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
พูดพร่ำทำเพลงเลยก็คือเล่นเลยอะ่ะ ตอนนี้อยู่กับผมทีเล่นทีมือสั่นนะ ตานี้เราเจอตึงมากผมสัมผัสได้เลยว่า
เอลสูมายัง
ไอเดวิดคิงนี่แหละตัวปัญหา แต่ตานี้ก็คือแบบผมจะแบบเก็บ rank ของฆาตกรไปก่อนนะ ก็คือจะเอาให้ rank มันถึง rank แดงให้ได้อะ rank แดงที่มันเป็น rank หนึ่งอะ rank สูงสุด แต่คงไม่ง่ายขนาดนั้นมันหรอกนะ ผมบอกเลยคือถ้ามันไปเจอแบบพวก survivor ที่มันเล่นเก่งๆอ่ะโอ้ยาก คือเขาจะแก้ trap เป็นเลยเขาอย่างแรกเลย จะแก้ trap เป็น แล้วก็เล่นเล่นเล่นกันเป็นทีมเวิร์กมากขึ้น แบบมาช่วยช่วยกันแบบดีเด่นอ่ะ
เอเดนดาวกับแอ็กนี่
หนึ่งคนปั่นสามสองคนช่วยอะไรเงี้ย เฮ้ยอีกหนึ่งคนก็โดนผูกเลยเออใช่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 ไอ้นี้คือเราจะไม่ตัดออกนะ ก็คือตัดแต่จากตอนนั้นเลยทุกคน ก็คือเนี่ยมันหลุดละ <sighs> บางทีก็เครียดนะ จนตอนนี้แบบจะแบบจะล่าแล้วทุกคน ไม่ไหวแล้วว่ะโอ้กับดักมาอยู่สูงอยู่ทุกคน
อ้าวพี่ดอน
โอเค
ทำอะไรสลัน
ตานี้ไม่ค่อยแหลกแล้วนะ เพราะว่าแบบ เขาน่าจะปั่นอยู่นะทุกคนผมว่าเนี่ย
เอาดิ
เครื่องเนี่ยปะ
ไปแล้ว เฮ้ยเอลสูมึง สักทีไอ้เหี้ย
โดนตีไปก่อนหนึ่งที โดนตีไปก่อนหนึ่งที เอ้า
เอลสูจะตายแล้ว
รีบลมไม้จัง
ไม่มันจะตายหมดแล้วเอลสูมันยืนทำอะไรของมันที่ตั้งนาน
<laughs>
คือแบบจะซูมก็ไม่ซูมจะยิงก็ไม่ยิง
เก็บไปทุกคน นำไปแขวน เดี๋ยวผมเซ็ต ไปถีบเครื่องก่อน โอเค แล้วถีบไม้
ใช่ใช้ได้ครับพี่หอย
แล้วก็วางกับดักไว้นะทุกคน แล้วเราจะมาเก็บกับดักอีกอันหนึ่ง แล้วก็วาง ตรงหน้าต่างต่อ
แต่ผมยกคอให้
แล้วก็ไปเดินไปโซนเครื่องนั้นนะทุกคน เพื่อมันมีคนมา
สมุดเวทได้ละ
เฮ้ยเจอคนป่ะทุกคน
ต้องเซ็ตของไว้ก่อนมันเปลี่ยนไม่ได้ตอนนี้
โดนไม่ดีครับจะส่องไฟฉายอย่างนี้ได้ยังไง เอา โดนนะอย่างนี้โดนนะ
เอ้ยเฟิร์นฟิกแล้วนะ
อย่างนี้โดนนะครับ โอเคอีกคนนึงมันกำลังปั่นอยู่นะ นำมาแขวนเลยทุกคนจะได้แบบโซนง่ายๆหน่อย
เล่นยากเว้ยพี่ไอ้เหี้ย
โอเค
ตัวหนึ่งเนี่ย
เสร็
ไอ้เหี้ยมันทำให้ผม
จเราไปแล้วหนึ่งคนทุกคน
ไม่มีคน
เอาแม่งเหยียบกับดักตัวเอง <laughs> เดินแม่งเดินไม่ระวังเลยโอเค เดี๋ยวผมก็ไป หยิบคนนี้ขึ้นมานะ เพราะว่ามันเขาน่าจะช่วยกันเรียบร้อย วางกับดักตรงนี้ไงดักไว้ก่อนเลย โหวางกับดักเรื่อยๆให้เขาไปฮิวให้เขาไปทำอะไรกันก็ตามใจเขา โอ้โดน อ้าวตรงนั้นโดนนะโดนฮะ ผมบอกแล้วเนี่ย เกียนปะล่ะตัวมันอะ เฮ้ยมันผมจำได้ตัวนี้มันมีตายยากเว้ย
พี่ตั้ม แครี่ไหวปะ ไหวไม่ไหว แต่แครี่ให้ก็ได้
โดนสิ
พี่โซดาไม่ไหว
กล่าวความเจ็บปวดรวดร้าวแล้วก็หยิบขึ้นมา นำไปแขวน อุ๊บ
นั่นดูก่อน
โอเคทุกคนเสร็จเราไปหนึ่งคน
โอเค
<laughs> คงจะผิดหวังกับเพื่อนแกสินะ ว่าทำไมไม่ยอมหนีไป
ฮะ
<laughs> โดนเข้าแขวนไปก่อนแล้วกัน
ไอ้ตอนนี้เปิด
นี่ตัวนี้ตัวแสบทุกคน ไอตัว
พี่เล่นกันไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมมา
นี้ตัวแสบเลยเดี๋ยว
ดูตัวนี้เนี่ยตัวอะไรไม่รู้ ฮะ
ยอมตายซะ
ดูก่อน
พวกนายแพ้แล้ว
น่าจะเล่นถูก
<laughs> แข็งแกร่งที่สุด โอ้เสร็จไปแค่3เครื่องเองอะ ตึงเกินไปเปล่าบางที
ไม่แน่
โอเคทุกคน มันบวกแค่1นะเพราะว่าเราแบบยังไงอะ คือเราแบบ คือฆ่าได้ไวเกินไปอะคือเขาไม่ได้จูไงทุกคนโอเคผมขออนุญาตอ่าน skill ให้ฟังนะ ประจุไฟฟ้า
ที่เราลงของบ่อยๆ
ความหวาดผวาของคุณทำให้เกิดประจุไฟฟ้าขึ้นในโอกาสและ ไปรบกวนการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าการโจมตีผู้รอดชีวิตให้ตกอยู่ในสภาวะใกล้ตายด้วยการโจมตีพื้นฐานจะทำให้เครื่องปั่นไฟทั้งหมดในรัศมี
เจอเสาเมฆแล้วแค่อย่าง
32 เมตรระเบิดและ เริ่มสูญเสียความคืบหน้าในทันทีเครื่องปั่นไฟฟ้าที่ได้รับผล จากไฟกระชากจะสูญเสีย ความคืบหน้าทันที8อุ้ยดีเลยเนี่ยผมว่า perk ดีเลย perk ดีเลยคือมันเอาไว้แบบถ่วงเครื่องได้แบบดีมาก ดีเยี่ยมเลยเดี๋ยวผมเอามาเปลี่ยนกับ perk อะไรดี เอา perk มาเปลี่ยนกับ perk นี้นะทุกคน เอานี้เลย ลองของใหม่กันหน่อยโอเค ไปต่อเลยทุกคน
อะไรนะ
มาทุกคนคือผมตอนที่ผมกำลังรออยู่เนี่ย ผมก็นึกไปนะว่าเฮ้ย หรือว่าเราแม่งไร้พ่ายวะคือแบบไร้พ่ายจริงๆอะจริงผมอะ
โอ้โดนดึง
<laughs> คือผมเล่นแท็บทีไรแบบไร้พ่ายแบบไม่มีคำว่าแพ้บอกเลย
มีคนเหรอ
คือแบบไม่เคยแพ้เลยเล่นแท็บเนี่ยตั้งแต่เล่นมา
หาเงินมัน
ปิดเส้นทางจูของเขาไปนะทุกคนโหแท็บ แม่งแต่ละอัน อยู่แม่งที่ซอกๆทั้งนั้นเลยทุกคน
มันไม่มีฟิล์มนี่ เด็ดเลยเราชนะแล้ววิ่งมา
เสร็จไปแล้วนะ1เครื่องหรือว่าตานี้จะเป็นตาแรกที่ผมแพ้วะ
พี่ด้านมาซ้อนเราซ้อนหน่อย โอ้โห ตีเป็นปี ต้องงี้ต้องงี้ต้องงี้
แขวนไป เสร็จไปแล้วนะทุกคน 2 เครื่อง
ไหวอยู่ไหวอยู่ผมเอาเองตอนนี้
ผมจะเอา เฮ้ย มันรีบดิ้นไปไหนวะ
อ่ะ
โอเค เดี๋ยวเพื่อนไปช่วยแล้วทุกคน โอเค ถ้าเพื่อนยังไม่มาช่วยอย่างนี้ เดี๋ยวผมก็เดินตามไปนะ เฮ้ย เราก็เล่นเกินไปบางที รีบดิ้นทำไมวะ คือพอเขาดิ้นแล้วเขาก็จะเจ็บไงทุกคน เนี่ย ผมแขวนรอบสุดท้าย อ่ะ ตายละ
พี่ลองปล่อยกลางแล้วมาดักพุ่มดีกว่ามั้ง
เรียบร้อย
แล้วดักพุ่มผมอะได้เล่น
นี่ไง skill เราทำงานป่ะทุกคน หรือว่าเขาโดดเรียกเรา
แค่นี้มันเจ็บจัดเลยนะเว้ย
ไม่รีบ ผมไม่รีบอยู่แล้ว โอเค
เฮ้ยแค่นี้มันตายอยู่
ไปทุกคนไป
อะไรนะ
โดนนะเราอะ เอ้า
ดูกง
อ้าว ตรงนั้นมีกับดัก
พี่วิ่งของผมกินเหล้าเนี่ย ผมก็บอกให้ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
รีบมาทุกคน <laughs> เจอกับดักผมไป
เตรียมเต็ม
เฮ้ย
ขอจริงจังก่อนได้ไหม พี่ต้องกลางเลย
เขาเหลือ 2เครื่องนะ ใครจะมาช่วย เฮ้ย ตรงไหนมีกระดัก อ้าว โดน มานี่เลยจ้า
เอ๊ะ
อ้าว เหยียบ กับดักอีกแล้วคน ห้องวีอย่างนี้ ห้องวี โอเค วางไป เจ็บหมด เจ็บหมด บอกเลยเจ็บหมด <laughs> เขาแบบมองไม่มองพื้นเลยอะคือเขาไม่ระแวงเลย ว่าแบบตรงนี้มีกับดักนะ ตรงนี้มีกับดัก
ออยอินออยอินออยอินเลย
<laughs>
เฮ้ยน้องเขาใส่สุดเฉย
เฮ้ยผมว่าผมเก็บก่อนดีกว่า
ตายดีครับ
แล้วก็เอาไปวางไว้ตรงนั้นทุกคน
ซาร่ามา
ผมว่าเขาต้องแบบไปฮิวกันอยู่แน่นอน
เฮ้ยเฮียมันบินผมเฮียโอ้โห กูสาจุกก็ตรงนี้เลยเฮีย เป็นเฮียอะไรล่ะ ไอ้สัตว์อุตส่าห์จุกมาไก่เลยไอ้เหี้ย
แถวนี้ป่ะทุกคนที่เขาทำเครื่องพัง ฮิวกันอยู่ไหนจ๊ะ คือถ้าเขาจะเข้ามาแบบไม่บาดเจ็บอะคือเขาต้องเข้ามาประตูนี้นะ ถ้าเขาไม่ช่วยเพื่อนก็ซวย
เอ็นคิว
อยู่ไหนอะทุกคน ผมพยายามกวาดสายตาดูนะ มาแล้วจ้า
ลงนาทีสวย
อ้าว ปั่นเครื่องพังอย่างนี้ก็สวยสิจ้าน้องสาว
พี่ถอยหน่อยพี่ถอยหน่อย
ฮะ โดนผมใส่ยาวนะ ผมบอกแล้ว ไร้ค่าจริงๆ
ไปดิรออะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
อู้ยโดน
เฮ้ยวันเดอร์มาเหรอเพื่อนมาไม่บอก
ตรง ไม้นั้นมันมีกับดักอยู่
ไปดีกว่า บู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  ไม่ได้หรอก
ก็เกินไปเราอะบางทีแม่งเดินมาเหมือนผมมองไม่เห็นนะ
เฮ้
เขา
ยพลาดจริงว่ะ
คิดว่าผมมองไม่เห็นแล้วอะ เนี่ยเก็บสี่แล้วทุกคน คือแบบน่าเบื่อว่ะ <laughs> เก็บสี่
เฮ้ยพี่ด้ามาซ้อมผมดิ
โอเค มานี่ ผ
พี่จะตายพี่จะตายเกมอยู่
มจะไปแขวนห้องใต้ดินนะ เพราะว่าเขาจะโดนลดแต้มส่วนผมก็จะได้แต้ม
สวยเพื่อน
เก็บสี่อีกแล้วว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยหลาวิ่ง
<laughs> เก็บสี่แล้ว ผมบอกแล้วก็ทำเกินไปบางที
ไอ้เหี้ยปั๊มนมกูเฉย ดวงแม่งคนจะสวยก็สวยอ่ะไอ้เหี้ย
ตาย
ไอ้คิว
แต้มแบบแต้มยังไม่ตันสักเกมเลยทุกคน ตอนนี้ก็เล่นแบบ15 นาทีพอดีเลยทุกคน โอเค นั้นคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ เยี่ยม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  <laughs>